วิธีเช็คเงินเยียวยาของผู้ที่ใช้สิทธิประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ สามารถเช็คได้โดยเข้าไปที่แอป เอส เอส โอ Connect นะคะ ซึ่งเราสามารถลงชื่อเข้าสู่ระบบได้ด้วยการใส่เลขที่บัตรประชาชนแล้วก็ใส่รหัสผ่าน จากนั้นก็ล็อกอินได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งโหลดแอปมาก็ลงทะเบียนก่อนนะคะ ซึ่งวิธีลงทะเบียนก็มีสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ด้านบนก็จะแจ้งชื่อนามสกุลของเรา และบรรทัดที่สองก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์ค่ะ ตามด้วยยอดเงินสมทบชราภาพ แล้วก็เป็นยอดที่เราใช้สิทธิ์ไปนะคะ หากต้องการตรวจสอบเงินเยียวยาก็เลือกข้อการเบิกสิทธิประโยชน์ที่เป็นรูปดาวนะคะ ถ้ากดเข้ามาแล้วเจอหน้านี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แถบสีน้ำเงินมันขึ้นว่ากำลังโหลดอยู่ค่ะ ก็ทำการตรวจเช็คซ้ำไปได้เลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าที่อัปเดตล่าสุดค่ะ ระบบจะสรุปยอดให้เราทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าของใครที่โชว์ยอดเงินแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเงินเข้ามาในบัญชีของเรา ก็ให้ดูบรรทัดที่เป็นวันจ่ายเงินนะคะ มันจะมีวันที่อยู่ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการเช็คเงินเยียวยาของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ค่ะ